สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil เป็นช่อง Long Spoil หนังเล็กๆช่องหนึ่งพอดีมีเพื่อนๆบอกว่าอยากให้สปอยหนังเรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายซึ่งช่อง Long Spoil ก็ดีใจมากๆที่มีคนขอมาพอลองไปดูก็รู้สึกชอบมากซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีมีหลายตอนซึ่งช่อง Long Spoil จะลองสปอยเฉพาะตอนแรกซึ่งไม่ค่อยถนัดสปอยซีรีส์เท่าไหร่เพื่อนๆก็มาลองฟังช่อง Long Spoil Long Spoil กันนะครับเป็นเรื่องราวสุดลึกลับของผู้เข้าแข่งขันหลายร้อยชีวิตที่ประสบปัญหาด้านการเงินและต้องมาแข่งขันในเกมเด็กเล่นเพื่อชิงเงินรางวัลมหาศาลเรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมลองสปอยกันนะครับ
ทุกๆท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้ เมื่อเด็กน้อยหันหลังและร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด
เริ่มเรื่องในอพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่งชายหนุ่มคนนี้ชื่อจีฮุนอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังกันสองคนระหว่างทานข้าวแม่ก็ได้วางเงินให้แล้วก็พูดว่านี่ลืมแล้วเหรอวันนี้วันเกิดกายองลูกสาวของแกนะอ๋อจำได้สิถ้าแกจำวันเกิดของลูกสาวตัวเองได้แล้วก็อย่าลืมไปเลี้ยงข้าวลูกสาวแกนะรู้แล้วใช่ไหมว่ากายองเขาชอบกินไก่ทอดนะไปซื้อไก่ทอดให้เขากินนะไปซื้อไก่ทอดได้ไงล่ะไปซื้อของขวัญไม่ดีกว่าเหรอผมขออีกสักนิดได้ไหมแม่ฉันไม่มีแล้วอะไรกันแม่ผมขับรถมาผมก็ให้แม่ไปแล้วไงโอ้ยจะบ้าตายเศษเงินนั่นนะเงินแค่นั้นก็ยังไม่พอที่จะไปจ่ายดอกเบี้ยที่แกยืมมาเลยจนอย่างนี้ก็ไม่พอใจอยู่แล้วให้รางวัลตัวเองบ้างไม่เห็นแปลกเลยฮะให้ตายสิเอาไปก็เลิกทำเสียงแบบนั้นได้แล้วนะชอบปวดปวดหลังก็ยังทำงานต่ำๆอยู่ได้พอแม่ออกไปขายผักเขาก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็รีบหากระป๋องใส่เงินแต่ก็ไปเจอบัตร เอ ที เอ็ม ที่แม่ซ่อนไว้หลังจากนั้นเขาก็ออกมากับเพื่อนเพื่อจะไปกดเงินแต่ใส่รหัสอะไรเข้าไปก็กดไม่ได้เพราะว่าแม่ของเขาได้เปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม ไปแล้วแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากดอีกทีบัตรโดนล็อกนะคิดดูดีๆพอมีเลขอื่นไหมเอาละนะฉันจะลองใส่วันเกิดลูกสาวของฉันปรากฏว่าได้ซะงั้นเขาจึงกระโดดโลดเต้นดีใจว้ายให้ตายสิแม่ฉันรักหลานมากกว่าลูกตัวเองซะงั้นพอได้เงินเขาก็มาอยู่ที่สนามแข่งม้าพอตาแรกม้าที่เขาแทงก็ดันมาแพ้เขาจึงหงุดหงิดโมโหให้คนรอบข้างตาสุดท้ายเขาก็เลยแทงตามวันเกิดของลูกสาวเผื่อว่าจะดวงดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างปรากฏว่าเขาแทงถูกเขาได้รับเงิน สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น วอนขอบคุณครับนี่เอาตังค์ไปซื้อขนมกินนะแล้วคนแลกเงินก็ทำหน้างงๆอีหยังวะพอได้รับเงินมาเขาก็ออกมาโทรหาลูกแล้วก็ถามลูกว่าอยากกินอะไรลูกอยากกินไก่ทอดเลย ขอแพงๆกว่านี้ก็ได้นะลูกอยากกินอะไรก็จะจดเอาไว้นะลูกและทายซิว่าพ่อจะซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิดรับรองว่าอึ้งแน่นอนรับรองว่าครั้งนี้เออเออเขายังพูดไม่ทันจะจบก็ได้ยินเสียงคนตะโกนมาเรียกเขาว่าไงกีฮุนเอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะพอเห็นพวกเขากีฮุนก็ทำท่าลุกลี้ลุกลนแล้วก็วิ่งหนีเฮ้ยตามมันไปเร็วๆเข้ากีฮุนรีบวิ่งเข้าไปข้างในแล้วก็ไปชนผู้หญิงคนหนึ่งล้มลงเขารีบมาขอโทษเธอแล้วก็วิ่งหนีไปแต่ก็ไม่รอดเขาจึงถูกจับได้ในห้องน้ำอย่านะอย่านะวันนี้ฉันมีเงินจ่ายนะแล้วแกจะหนีทำไมก็ผมอยากจะเอาเงินไว้ใช้นี้ครั้งเดียวคุณจะได้ไม่ต้องนับเยอะ <laughs> ไม่มีปัญหาเอาเงินแกมาแต่พอกีฮุนจะหยิบเงินให้กับเสียปล่อยเงินกู้นอกระบบเงินก็หายไปจีฮุนจึงนึกได้ว่าต้องเป็นตอนที่เขาชนเด็กคนนั้นแน่ๆซึ่งเสียก็ใจดีใจดีชกหน้าไปหนึ่งทีจนเขาเลือดกำเดาไหลแล้วก็สั่งพิมพ์ลายมือตัวเองเพื่อยินยอมบริจาคร่างกายแทนการใช้หนี้โดยใช้เลือดตัวเองแทนหมึกพิมพ์นิ้วมือแล้วให้เวลาหนึ่งเดือนหาเงินมาคืนเออเดี๋ยวสิครับเดี๋ยวก่อนครับถ้าไม่รบกวนเกินไปผมผมผมขอยืมสักหนึ่งหมื่นวอนได้ไหมครับแต่ว่าเสียก็ไม่ให้ยืมแล้วพวกเขาก็เดินจากไปแล้วคีฮุนก็ย้อนมาที่ที่แลกเงินขอโทษนะครับผมขอหนึ่งวอนคืนจะได้ไหมและแล้วคนแลกเงินก็ทำหน้างงๆอย่างวะหลังจากนั้นคีฮูนก็มาที่ร้านคีบตุ๊กตาเพื่อจะเอาตุ๊กตาไปให้ในวันเกิดของลูกแต่ว่าถึงจะคีบยังไงก็คีบไม่ได้สักทีเงินก็เริ่มหมดเขาก็หัวเสียแล้วเด็กที่ยืนอยู่อยู่ก็พูดว่าลุงครับลุงพลาดก็เพราะลุงเลือกแบบไม่คิดแล้วนายเก่งมากหรือไงแล้วตัดมาเด็กก็มาคีบตุ๊กตาให้กับเขาปรากฏว่าคีบออกมาได้กล่องใบหนึ่งทั้งสองก็ดีใจตัดมากีฮุนก็มาทานข้าวกับลูกสาวที่ร้านข้างทางลูกสาวก็เอาแต่จ้องหน้าพ่อจีฮุนเลยพูดว่าที่หน้าพ่อแดงๆก็เพราะว่ามียุงตัวโตๆมันกัดหน้าพ่อนะเดี๋ยวนี้ยุงมันดุมากเลยบ้าจริงพ่อคะพ่อจะไปทะเลาะกับใครก็ได้นะคะแต่อยากเดินกระทืบมาก็พอลูกรักพ่ออยากจะซื้ออะไรที่มันอร่อยมากกว่านี้ไม่เป็นไรค่ะหนูไปกินสเต็กกับแม่กับพ่อใหม่มาแล้วสเต็กอย่างนั้นเหรอแต่ว่าอันนี้อร่อยมากกว่าเยอะเลยนะพ่อแต่ว่าแม่ไม่ยอมให้กินเพราะบอกว่าเป็นอาหารขยะ กินซะลูกกินซะนี่กายองพ่อซื้อของขวัญวันเกิดมาให้หนูด้วยนะลูกสาวก็ดีใจที่จะได้ของขวัญวันเกิดจากพ่อแต่พอเปิดมาก็ปรากฏว่าเป็นปืนไฟแช็กพ่อก็เลยน่าเสียพ่อไม่ได้เช็คกล่องของขวัญมาดีๆโอ้ลูกรู้ไหมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงหลายคนเป็นทหารนะต่อไปในอนาคตจะเสมอภาคไม่เลือกชายและหญิงแล้วนะลูกจึงต้องหัดพกปืนเอาไว้จะได้ชินๆแต่ ว่าถ้าแม่มาเห็นเข้าพ่อต้องโดนด่าอีกแน่ ถ้าอย่างนั้นพ่อขอเก็บไว้นะลูก รอให้ลูกโตก่อนนะ วันเกิดปีหน้าพ่อจะซื้อของขวัญเจ๋งๆให้ พ่อขอสัญญา ปีหน้าเหรอคะ ลูกสาวทำท่าว่าจะพูดต่อแต่ก็ไม่พูด พ่อคะ อืม อะไรเหรอ ไม่มีอะไรค่ะ ตัดมากีฮุนก็มาส่งลูกที่บ้านภรรยาเก่า ทำไมกลับดึกขนาดนี้ลูกก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวด้วย ก็ลูกหลับฉันเลยอุ้มมาช้าแค่สิบนาทีเอง ก็ฉันบอกว่าฉันจะขับรถไปรับเอง โอ้เถอะเนาะวันนี้วันเกิดลูกเนาะ แล้วลูกสาวก็ตื่นขึ้นมา แม่ก็เลยจูงมือลูกขึ้นบ้าน กีฮุนจึงยกมือบายบายลูก แต่ลูกก็ยังไม่ยอมหันมา เขาเลยรู้สึกเสียใจนิดๆ แต่แล้วลูกก็บายบายพ่อ พอส่งลูกเสร็จเขาก็จะขึ้นรถไฟใต้ดินกลับบ้าน แต่เขามาไม่ทันรถไฟเขาจึงรอขบวนต่อไป ระหว่างที่นั่งรอรถไฟอยู่นั้นก็มีชายหนุ่มรูปหล่อใส่สูทเดินเข้ามานั่งข้างๆเขา แล้วชายใส่สูทก็พูดว่าคุณผู้ชายครับ พอมีเวลาคุยไหมครับ ผมอยากจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตให้กับคุณ ถ้าจะมาขายประกันแล้วก็เลิกวุ่นวายกับฉันได้แล้ว คุณผู้ชายครับ อยากจะเล่นเกมกับผมไหมครับ นายเป็นใครลูกเล่นแพรวๆเลยนะ แล้วชายใส่สูทก็เปิดกระเป๋าขึ้นมา ซึ่งในกระเป๋าก็มีเงินอยู่เพียบเลย คุณผู้ชายครับ เคยเล่นตั้งกีมาก่อนใช่ไหมครับ หมอเล่นกับผมทุกครั้งที่คุณชนะ ผมจะให้หนึ่งแสนวอน เดี๋ยวนะ ถ้าฉันชนะ ฉันจะได้เงินครั้งละหนึ่งแสนวอนเลยเหรอ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าผมชนะ คุณต้องให้ผมหนึ่งแสนวอน ผมยังให้คุณผู้ชายเริ่มก่อนเลยนะครับ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดี ถ้าเป็นการต้มตุ๋นฉันฆ่าแกเลยนะ ให้ฉันเล่นก่อนเลยสินะ อยากได้สีอะไรครับ กีฮุนก็เลยตกลงเล่น เพราะเป็นเกมง่ายๆ แค่เอาสีฟ้าตีกับสีแดง ให้สีแดงหงาย เกมง่ายๆแค่นี้แล้วได้ตังค์เป็นแสนใครไม่เล่นก็บ้าแล้ว แต่พอเล่นจริงๆ กลับไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด ตาแรกจีฮุนแพ้ชายใส่สูทชนะ มีเงินจ่ายไหมครับ อืม เงินละอืมคุณจะจ่ายด้วยร่างกายแทนก็ได้นะครับ จะจ่ายด้วยร่างกายยังไง จีฮุนยังไม่ทันตั้งตัว ชายใส่สูทก็มาตบที่หน้า แกมาตบที่หน้าฉันทำไม จ่ายด้วยการตบหนึ่งครั้งแทนหนึ่งแสนวอนก็ได้ เฮ้ย งั้นมาลองกันอีกที แต่ว่าจะเล่นกีตาร์กีฮุนก็ไม่สามารถชนะเขาได้ จึงโดนตบทั้งซ้ายและขวา พอตาสุดท้ายเขารวบรวมสมาธิ แล้วก็ฟาดลงไปปรากฏว่าสีแดงหงาย ได้ทีที่เขาจะเอาคืนแล้ว แต่พอกีฮุนจะตบเขาก็จับมือจีฮุนเอาไว้ เฮ้ยปล่อยมือฉันนะไอ้บ้านี่ นี่ครับหนึ่งแสนวอนยินดีด้วยนะครับ คุณผู้ชายครับ ถ้ามาเล่นเกมกับเราไม่กี่วัน คุณจะได้มากกว่านี้ สนใจลองมาเล่นดูไหมครับ นี่นายเป็นวิธีขายแชร์ลูกโซ่แบบใหม่เลยนี่ นายมาหลอกผิดคนแล้วรู้ไหม ฉันไม่ได้ซื่อบื้อนะไอ้บ้าเอ้ย แล้วชายใส่สูทก็ยืนขึ้นแล้วพูดว่าคุณซงกีฮุนวันนี้คุณเซ็นบริจาคร่างกายใช่ไหมครับคุณชื่อซงจีฮุนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจบจากมัธยมเทคนิคแจหันอดีตเป็นพนักงานดราก้อนมอเตอร์เป็นฝ่ายผลิตทีหนึ่งโดนไล่ออกเมื่อสิบปีก่อนเปิดร้านขายไก่และของกินแต่ก็เจ๊งทั้งคู่ขณะนี้คุณประกอบอาชีพขับรถและมีลูกสาวสิบขวบกับภรรยาเก่าเลิกไปเมื่อสามปีก่อนเป็นหนี้นอกระบบหนึ่งร้อยหกสิบวอนและสองร้อยห้าสิบห้าวอนกับธนาคารนายเป็นใครวะกล้าดียังไงถึงมาสืบประวัติฉันเขาไม่ตอบแล้วก็หยิบนามบัตรขึ้นมาตอนนี้จำนวนคนใกล้จะเต็มแล้วนะครับและผมจะรอนะพอพูดเสร็จเขาก็เดินจากไปตัดมาที่จีฮุนเขาก็ไปซื้อปลากับคุณป้าที่รู้จักกันเพราะลูกชายของป้าเป็นเพื่อนของเขาอาการอย่างนี้เมาใช่ไหมไม่ใช่สักหน่อยไม่ได้โดนเหล้าสักหยดแต่ระริกระริเป็นบ้าเลยเพราะว่าวันนี้ได้เงินมาเพียบเลยอืมอย่าไม่เลิกเล่นการพนันอีกเหรอระวังหมดตัวนะผมไม่ได้เล่นการพนันมาเนาะนี่เป็นเงินที่ได้จากการทำงานมานะป้า แล้วตอนนี้ซันวูทำอะไรอยู่นะป้างานไปได้สวยเลยใช่ไหมก็ได้ยินข่าวว่าทำงานยุ่งตลอดเลยนะตอนนี้เขาไปทำงานที่ต่างประเทศอืมไอ้พวกที่ไม่รู้จักบุญคุณพอเขามาบอกให้เขาโทรมาหาผมหน่อยนะป้าอันที่จริงที่เขาสอบติดเพราะพ่อผมช่วยอย่าลืมนะปะโถเอ้ยตอนเด็กๆผมไปส่งเขาที่โรงเรียนด้วยเนาะที่สอบติดที่มีงานทำก็เพราะผมแต่ไม่เคยเลี้ยงเหล้าผมเลยพอมาถึงบ้านเขาก็เอาตังค์มาคืนแม่แม่ก็เลยสงสัยว่าเขาเอาตังค์เยอะแยะมาจากไหนกีฮุนบอกแม่ว่าเขาทำงานมาไม่ได้ไปขโมยตังค์มาจากไหนแล้วแม่ก็พูดว่าแล้ววันนี้ไปเลี้ยงไก่ทอดไก่ยองมาหรือเปล่าผมพาแกไปเลี้ยงข้าวแล้วแล้วก็ให้ของขวัญแล้วก็กลับมานี่แล้วนี่กายองบอกอะไรแกหรือเปล่าบอกอะไรล่ะกายองกับแม่ของเขาและพ่อใหม่ของเธอกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อเมริกาปีหน้าอเมริกาเหรอใช่สิพ่อใหม่ของกายองได้ที่ทำงานใหม่ที่อเมริกาก็เลยต้องขนทั้งครอบครัวไปที่อเมริกาด้วย เข้าใจแล้วแกยังมีหน้ามากินข้าวอีกอยู่เหรอแกต้องพาลูกสาวแกกลับมาให้ได้นะผมจะไปทำอย่างนั้นได้ไงแม่มันจบตั้งแต่ผมเซ็นใบหย่าตั้งแต่วันนั้นแล้วเชอะพ่อหนุ่มชั้นบนทนายเก่งๆเขาบอกกับแม่มาว่าถ้าหากพ่อของเด็กสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามารถเลี้ยงลูกตัวเองได้เราก็จะสามารถอ้างสิทธิ์ขอรับเลี้ยงดูเองได้ถ้ากายองจะไปอเมริกาจริงเขาจะพูดเกาหลีไม่ได้ทีนี้แกก็จะพูดกับลูกไม่รู้เรื่องอีกแล้วลูกจะจำแกไม่ได้ไปตลอดกาลแกแน่ใจหรือว่าจะอยู่โดยไม่มีลูกได้เมื่อได้ยินแม่พูดอย่างนั้นกีฮุนก็เลยคิดหนักเงินก็ไม่มีก็เลยหยิบนามบัตรของชายใส่สูทขึ้นมาพร้อมโทรหาแล้วก็นัดสถานที่ที่จะพบกันพอขึ้นรถก็มีคนอยู่ในรถสองสามคนแต่ทุกคนก็หลับกันหมดแล้วกีฮุนก็พูดว่า คนอื่นคงจะง่วงกันเลยละสินี่หลับหมดเลยแล้วจู่ๆก็มีควันสีขาวออกมาจากช่องแอร์แล้วเขาก็หลับไปพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองมานอนรวมกันกับคนนับร้อยอยู่ที่ห้องโถงซึ่งมีทีมงานใส่ชุดสีชมพูควบคุมจากห้องข้างนอกแล้วคนที่ใส่ชุดดำคือหัวหน้าใหญ่แล้วทุกคนก็ลุกจากเตียงแล้วก็เดินมารวมกันที่กลางห้องขณะที่กีฮุนเดินมาก็ได้ยินเสียงตากำลังนับจำนวนเลขนี่คุณตากำลังทำอะไรอยู่เหรอเลิกชวนฉันคุยได้แล้วเสียสมาธิหมดนี่คุณตากำลังนับจำนวนคนอย่างนั้นเหรอก็รู้แล้วจะต้องถามทำไมล่ะจากนั้นก็เอ๊ะเมื่อกี้ฉันถึงไหนแล้วล่ะตาก็ดูตรงนู้นสิเขาเขียนบอกว่าสี่ร้อยห้าสิบหกคนอุ้ยดูสิตาได้เบอร์หนึ่งเลยเลยนี่โอ้เดี๋ยวนะ อ๋อผมได้คนสุดท้ายนะไม่บอกก็รู้แค่ฉันต้องการนับเลขหมอบอกว่าถ้านับเลขป้องกันความจำเสื่อมฉันไม่ได้โง่นะจะบอกให้แล้วมาที่นี่ทำไมแก่จนความจำจะเสื่อมอยู่แล้วอยู่บ้านเลี้ยงหลานไม่ดีกว่าหรือครับและพ่อแม่นายล่ะอยู่บ้านเลี้ยงหลานได้กินอาหารดีๆหรือเปล่าล่ะไหนตอบสิอีกอย่างฉันใกล้จะตายแล้วหมอประจำตัวบอกว่าฉันมีก้อนเนื้อกดทับสมองอยู่สนทนากับตาไปมาก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่กลางห้องเป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันแต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้จักกันกีฮุนก็เดินมาดูจึงจำได้ว่าผู้หญิงที่ล้มกับพื้นเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เดินชนกับเขาเป็นคนที่เอาเงินเขาไปเขาทั้งสองทะเลาะกันเรื่องทวงบุญคุณผู้ชายอ้างว่าเคยเลี้ยงเธอมาแต่เธอมาแทงข้างหลังกีฮุนก็เลยอัดผู้ชายแล้วก็ลากผู้หญิงมาถามว่าเงินฉันอยู่ไหนเอาเงินฉันมาเอาเงินฉันมาแล้วผู้ชายก็ถีบจีฮุนแล้วก็ถามว่าแกเป็นใครฉันถามว่าแกเป็นใครฉันก็ชากีฮุนแห่งชางุนดงไงเล่านี่ไอชางุนดงฉันยังเคลียร์กับเด็กไม่เสร็จเลยนะ ผมขอโทษด้วยแต่ผมก็มีเรื่องด่วนกับน้องสาวคนนี้เหมือนกัน แล้วแกเป็นอะไรกับนางนี่วะแล้วแกล่ะเป็นอะไรกับเธอล่ะหน้าตาอย่างนี้รู้เลยว่าหากินกับเด็กแกเป็นพวกคุยชัดๆเลยหรือว่าแกสั่งเธอให้มาขโมยเงินฉันวะแล้วทั้งสองก็กำลังจะมีเรื่องกันแล้วจู่ๆก็มีคนใส่ชุดสีชมพูเดินเข้ามาแล้วคนที่ใส่หน้ากากสี่เหลี่ยมก็พูดว่าอยากจะขอต้อนรับทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยใจของผมทุกท่านที่อยู่ที่นี่จะได้เล่นเกมที่แตกต่างภายในเวลาหกวันผู้ที่ชนะหกเกมจะได้รับรางวัลมหาศาลแล้วเราจะเชื่อพวกคุณได้ไงอยู่ๆก็มอมยาสลบแล้วก็ยึดมือถือกับกระเป๋าตังค์แล้วก็พามาที่ประหลาดประหลาดแถมผมมาบอกว่าจะให้เงินมหาศาลกับการเล่นเกมนี่นะจะให้พวกเราเชื่อจริงๆอย่างนั้นเหรอทางเราก็ลำบากใจที่ต้องทำอย่างนั้นแต่ระหว่างที่พาพวกท่านมาที่นี่ เราจำเป็นต้องเก็บเป็นความลับเมื่อเกมจบลงแล้วเราจะคืนทุกอย่างให้ท่านครับ แล้วทำไมทุกคนต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะคะ เราไม่สามารถเผยหน้าตาและข้อมูลของพนักงานทุกคนให้ทุกท่านทราบได้มันเป็นมาตรการเพื่อความยุติธรรมโปรดเข้าใจเราด้วยผมไม่เชื่อสิ่งที่พวกคุณพูดหลอกคุณหลอกล่อลักพาตัวแล้วกักขังอ้างเหตุผลต่างๆนานาเพื่อปิดหน้าไม่ให้พวกเรารู้ทำผิดกฎหมายขนาดนี้แล้วเราทำไมจะต้องเชื่อด้วยล่ะดังนั้นผู้ควบคุมการแข่งขันก็เลยเปิดประวัติของทุกคนขึ้นมาทุกคนล้วนเป็นคนติดหนี้มหาศาลทุกคนในห้องนี้ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุดเพราะไม่มีเงินใช้หนี้ที่ตัวเองก่อไว้ตอนที่พวกท่านเจอเราครั้งแรกไม่มีใครไว้ใจเราเลยใช่ไหมครับหลังจากได้เล่นเกมกันพวกเราก็ได้มอบเงินเพราะพวกท่านเล่นชนะตามที่สัญญาเอาไว้และพวกท่านจึงไว้ใจเราและอาสาที่จะมาแข่งขันที่เราได้เสนอไปด้วยความสมัครใจใช่ไหมครับผมจะให้โอกาสทุกๆท่านตัดสินใจอีกครั้งทุกท่านจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมที่ไร้ทางออกแล้วโดนเจ้าหนี้ทวงตามเงินหรือว่าจะคว้าโอกาสที่เราเสนอทางออกไว้ในตอนนี้แล้วบรรยากาศทุกคนก็เงียบกริบแล้วมีคนหนึ่งก็ถามว่าแล้วนี่เราจะเล่นเกมแบบไหนครับเพื่อจะแข่งขันแบบยุติธรรมเราจึงไม่สามารถเผยข้อมูลจนกว่าจะแข่งขันเออโทษนะครับรางวัลที่ได้คือเท่าไหร่ล่ะครับเงินรางวัลจะถูกสะสมหลังจากจบเกมไปในแต่ละเกมถ้าใครไม่อยากลงแข่งขันก็สามารถแจ้งให้พวกเราทราบด้วยแต่ว่าทุกคนที่มาล้วนแต่ไปรับใบสมัครเพื่อร่วมเล่นเกมกันต่อโดยมีกฎกติกาดังนี้ หนึ่ง ผู้เล่นไม่สามารถหยุดโดยพลการได้ สอง ผู้เล่นไม่ยอมเล่นเกมจะต้องตกรอบ สาม ผู้เล่นสามารถยุติเกมได้ถ้าหากผู้เล่นเกินครึ่งยินยอมแล้วกีฮุนก็ไปถามว่ากฎมีแค่นี้เหรอครับกีฮุนมองเห็นคุณตากับคนอื่นๆเซ็นแบบไม่ลังเลเขาก็เลยเซ็นตามแล้วเกมที่หนึ่งก็เริ่มขึ้นทุกคนก็มาอยู่ในลานกว้างทุกคนก็สงสัยว่าลานอะไรมันกว้างขนาดนี้ตกลงพวกเขาจะให้พวกเรามาทำอะไร กีฮุนก็เดินมาทักทายสนูเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันสนูเอ้ยสนูจริงๆด้วยมันเกิดอะไรขึ้นนายมาที่นี่ทำไมล่ะก่อนหน้านั้นฉันแวะไปหาแม่ของนายแม่ของนายบอกว่าไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ใช่หรือและที่เขาพูดเมื่อกี้จริงไหมว่านายติดหนี้เป็นล้านๆถ้าทางซันวูเขาไม่อยากคุยด้วยแล้วก็เดินจากไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่ากรุณารอคนอื่นสักครู่ให้มาครบกันก่อนแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นไปที่ห้องหัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่รับสายแล้วก็พูดว่า
This is the front man speaking. Preparations for the first game are complete. You can begin now.
แล้วก็นั่งลงดูเกม แล้วประตูสีเขียวก็ปิดลง เจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่าเกมที่หนึ่งก็คือเกม A E I O U กฎก็คือให้ทุกคนเดินขึ้นมาข้างหน้า แล้วตุ๊กตาจะร้อง A E I O U ถ้าตุ๊กตาหันมามองเห็นใครขยับตัวคนนั้นก็จะถูกกำจัด ส่วนใครที่ข้ามเส้นสีแดงไปภายในห้านาที คนนั้นจะชนะ ผู้ชนะก็จะได้ไปเล่นเกมด่านต่อไป ผู้เล่นหมายเลขสามสองสี่กับสองห้าศูนย์ สงสัยว่าเกมนี้เคยเล่นตั้งแต่เด็กๆก็เลยพูดว่าพนันกันไหมถ้าใครถึงเส้นชัยก่อนจะได้หนึ่งล้านวอน ผู้เล่นหมายเลขสองสามสี่ก็เลยบอกว่า ได้ และแล้วถึงเวลาเริ่มการแข่งขัน นาฬิกานับถอยหลังจากห้านาทีแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ผู้เล่นหมายเลขสองสามสี่วิ่งมาก่อนเพื่อนอย่างเร็ว พอสิ้นสุดคำว่าอยู่เขาจึงเบรกไม่อยู่ เจ้าหน้าที่เลยพูดว่าผู้เล่นหมายเลขสามสองสี่ถูกกำจัด จู่ๆเขาก็ล้มลงตรงหน้าเพื่อน พอเริ่มเล่นครั้งที่สอง พอสิ้นสุดคำว่าอยู่ผู้เล่นหมายเลขสองห้าศูนย์ก็มายืนอยู่ตรงผู้เล่นหมายเลขสองสามสี่แล้วก็พูดว่าแกโดนกำจัดไปก่อนเลยนะไอ้โง่ ตื่นมาสิเลิกซ้ำออยสักทีแต่พอเขาจะโงกดูเพื่อนก็เห็นเลือดทะลักออกมาจากปาก เขาเริ่มกลัวเขาจึงขยับตัว แล้วก็วิ่งหนี จึงโดนปืนยิงเข้ากลางหลัง แล้วเลือดก็กระเด็นไปโดนหน้าคนอื่น เธอเห็นเลือดเธอก็กรี๊ดสนั่น ทำให้ทุกคนแตกตื่นเกิดความวุ่นวาย บางคนก็วิ่ง บางคนก็อยู่กับที่ แล้วคนที่วิ่งก็โดนยิงไปทีละคนทีละคน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในสายตาของหัวหน้าใหญ่ ตัดมาที่สนามเจ้าหน้าที่ก็ประกาศทบทวนกฎในสนามอีกครั้งพอประกาศจบทุกคนก็ตั้งสติกันได้แล้ว คุณตาเข้าใจกฎกติกาก่อนเพื่อนก็เลยเดินหน้าเพื่อนอย่างง่ายดาย พอถึงคำว่าอยู่คุณตาก็หยุด ทุกคนเห็นคุณตาเดินปลอดภัยก็เลยทำตาม แต่บางคนขยับร่างกายจึงโดนถูกยิง กีหุนนั่งอยู่กับที่กลัวจนตัวสั่นไม่กล้าลุกไปไหน ซันรูเลยกระซิบบอกกับเขาไปว่าตุ๊กตานั้นจับเคลื่อนไหวได้ แต่ถ้านายไปหลบหลังคนอื่นมันก็จะไม่เห็นนายแต่พอเกมเริ่มเขาก็ยังไม่ได้ลุกไปไหน เพราะว่ามีคนมานอนทับขาโต ซันวูเตือนว่าเร็วเข้าจะหมดเวลาแล้ว เขาจึงรีบเดินออกไปหลบหลังคนอื่น เหมือนกับหญิงชายคู่นี้แกเป็นใคร หลบหลังฉันทำไม คนที่แทงแกข้างหลังไง ไอ้คนทรยศจะให้ฉันหักหลังแกอีกทีไหมล่ะ อย่าชนะ ฉันไม่อยากตาย และแล้วจำนวนคนก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆ และเวลาก็เหลือหนึ่งนาทีในที่สุดสังวูคุณตามาเฟียและเด็กขโมยเงินก็ผ่านเข้ารอบ เหลือแต่กีฮุนเขาตั้งใจมากที่จะผ่านเกมนี้ไปให้ได้ แต่พอสิ้นสุดคำว่าอยู่เขากลับไปเหยียบแขนคนที่นอนตาย พอดีมีเพื่อนที่เล่นด้วยกันดึงเขาเอาไว้ไม่ให้เคลื่อนไหว พอเกมเริ่มใหม่เขาก็เลยเข้าเส้นชัยไปได้ เวลาก็หมดพอดี คนที่อยู่ในสนามก็โดนยิงไปทีละคนทีละคน มีคนผ่านเข้าเส้นชัยไม่ถึงครึ่งพอสิ้นสุดการแข่งขันหลังคาก็ปิดลง แสดงว่าพวกเขาถูกจับมาขังไว้ในเกาะแห่งหนึ่ง แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ